ถ้าคนเรานะครับ มีความตั้งใจมุ่งมั่นนะ ที่จะทำตามความฝันหรือเป้าหมายของตัวเองนะเหมือนกับที่ เราซื้อหวยในวันที่ 16 เนี่ย นะครับเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมหวยออก นะครับข้างทางเนี่ยประกอบด้วยรถจอดเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีลุมล้อมที่จะไปซื้อหวยนะครับ ถ้ามานั่งนึกดูว่าถ้าเรามีความตั้งใจมุ่งมั่นนะ ที่จะเล่นหวยนะแล้ว ความตั้งใจนะพูดถึงความตั้งใจนะความตั้งใจ ที่จะไปซื้อมัน นะครับแม้ว่าแดดร้อนหรือคน ต่อคิวเยอะก็ยังจะไปมุ่งมั่นไปซื้อเพื่อที่จะ รอลุ้นว่ามันต้องถูกเราต้องถูกถ้าเอาความรู้สึกความพยายามความตั้งใจเดียวกันนะไปใช้กับการที่ทำเป้าหมายตัวเอง ใช่ไหม นะครับไปทำเป้าหมายของตัวเองให้มันสำเร็จ